สวัสดีจ้าพี่น้องมาไปเก็บเห็ดนำกันนะคะนี่ค่ะ เห็ดหลายหลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งค่ะเป็นเห็ดขอนอันต้นยางที่มันผุแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเลยจ้า นี่ค่ะดอกงามๆ โอ้ยสวยมาก มันอาจสิแก่แล้วจักหน่อยได้พี่น้องเดี๋ยวจะไปตาก จะเอาไปตากแดดไว้เลยจ้ะ นี่ดอกงามๆ มันออกน้ำขอนเนี่ย ตัดมาได้ปีสองปีมันเลยผุ เป็นต้นยางจ้ะกินได้ เขาก็สิย่างหาน้ำแนวนี่แหละจ้ะ นี่อันนี้เปื่อยเบิดแล้ว เดี๋ยวเขาสิพาย่างเบิ่งเด้อ โอ้นี่ เต็มเลย เบิ่ง นู่นทุเรียน ทุเรียนป้าจี โอ้โหนี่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  ปาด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  เบิ่ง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  เบิ่งดอกอ่อนๆ นี่ จากผัก ปาดมองนี้น้ำอีก งาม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  เบิ่งดิ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิคะดอกดอกดอกเห็ดสวยสวย นี่ อื้อหืองามมาก เห็ดขอนเห็ดขอน เบิ่งเก็บเก็บเก็บ กินบ่เบิดเฮาก็ไป ต้ม แล้วก็มาตากแดด เป็นเห็ดกระด้าง เบิ่ง นี่ค่ะต่อไม้ นี่อีกหม่องนึง อันนี้ดอกอ่อนๆนี่ยังพันได้บาน อื้อหือเยอะแยะเยอะแยะเดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลัง นี่จ้าอีกดอกนึงใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่หลายเบิ่ง นี่ เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลัง นี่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  เถาก็มีเลือกเอา อึดบ่อยาก ป๊าดนี่นี่อีกค้อนหนึ่ง ค้อนนี่ค้อนนี่ เต็มเลยเบิดขาวจากผัก เก็บสิคะรออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปตัดขานะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปตากแดดอบไว้ก็ได้ให้มัน แห้งๆเอาแช่น้ำแล้วก็ ลาบแซ่บขนาดกินกับไข่ต้มโอ้โหสุดยอด นี่ โอ้ยบางดอกกับเปื่อย ไปหาต่อ Stop แล้ว บ่ได้เก็บอยู่ใส่ดอกพี่น้องเก็บอยู่ให้เจ้าของ ตะกี้มันเป็นสวนยาง แล้วก็โค่นสวนต้นยางลงแล้วก็มาปลูกทุเรียนโอ้นู่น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 เต็มเลย เห็นบ่เห็นบ่เบิ่ง ฝนตกคำตะเศร้าใหม่ๆ นี่ไม่ใช่ นี่ปัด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 
มองดูไหมก็รู้แล้วหญ้าไม่ไหม้เนี่ย
นี่
กินตายคอนส่งเลย มันเลยนี่เยอะ
ใหม่ๆ แสงชัดป่ะนี่ย้อนแสงป่ะนี่ สีม่วงนี่สีอ่อนสุด จึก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  นี่ดอกอ่อนๆยังบ่เอาเดี๋ยวเขากระบาน ได้หลายแล้ว โอ้เฮ็ดอีหยังนี่ นี่ได้มาแล้วแล้วก็มาตัดขานะจ๊ะ